คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
ไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออคนคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วเออแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นละฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ
เริ่มทีแรกเลยคือเอ่อมีเริ่มแสบร้อนทรวงอกก่อน
ครับ
แล้วก็มาปวดท้องเริ่มปวดท้องมาเรื่อยๆแล้วก็มีเรอขึ้นมาแบบ เรอเปรี้ยวแบบแสบร้อนตั้งแต่ช่วงลำคอลงมาเลยอะค่ะ
เออพี่ อืม ครับครับ
เพราะว่าทานข้าวไม่ไม่ตรงเวลาอยู่แล้วอ่าก่อนนั้นก็เคยเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้ว
ครับครับ
แล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาเป็นอีกเป็นรุนแรงกว่าเดิม
อือฮึ ก็ไม่ได้ดีขึ้น
ค่ะ
และซ้ำยังมีอาการเห็นบอกว่าปวด
ใช่ ปวดแขนขวา
แขนขวา
ชา
จากสาเหตุอะไรครับ
อ่าจับเมาส์ค่ะใช้คอมพิวเตอร์
จากการใช้เมาส์คอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วคุณอิสรีอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ช่วงระยะหนึ่งหนึ่งเนี้ยนานแค่ไหนครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอิริยาบถอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าเป็นชั่วโมงอะค่ะสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ประมาณ
ทีแรกไม่ทราบค่ะแล้วตอนหลังๆมาเอ่อ
อืม
เริ่มจะรู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะคอมพิวเตอร์
ครับ
อ่าโดยการที่เราสังเกตตัวเราเอง
อือฮึ
อืมว่าเราเริ่มแบบเริ่มช้าเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบเริ่มไปมีนวดบ้าง
ครับ
มันก็จะหายเป็นพักๆแล้วก็เป็นอีก
อือฮึ
ทีนี้มันเริ่มลามไปเรื่อยๆจากเราก็มาต้นคอแล้วก็เริ่มลงขาแล้วมันจะเริ่มชาเริ่มขาจะเริ่มชาค่ะ
ขาเริ่มชา
ขาเริ่มปวด
ปวดไม่มีแรง
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นคุณอิสรีบิมได้นานแค่ไหนแล้วครับ
อ่าประมาณห้าเดือนสี่ถึงห้าเดือนอะค่ะ
ประมาณ สี่ถึงห้าเดือน
ค่ะ
อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ปกติแล้วค่ะ
กรดไหลย้อนไม่เป็น
ไม่เป็นแล้วค่ะ
เอ่อเรื่องของชาแขนชาขา
ก็ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็น
ค่ะ
เป็นมะเร็งอยู่เร็งอยู่ที่หนึ่งเก้า เก้าสี่ อยู่ที่โพรงจมูกหลังสิบปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับร่างกายแกไม่ค่อยสบายอยู่บางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็เป็นหวัด
ครับ
ใช่ป่ะได้ประมาณสักสองปีเสร็จๆไปตรวจใช่ป่ะ ซี เอ แกก็ค่อยๆขึ้นสูงที่สุดประมาณอยู่ที่ห้าสิบแล้วผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับไปรักษาเสร็จรู้สึกว่าก็ไม่ดีตรวจอีกครั้งหนึ่งแกมาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองผมไม่คิดว่าจะรักษายากแล้วหมอก็บอกไปฉายแสงตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูก
ไขสันหลัง
อ่าใช่หมอก็สั่งว่าไปเลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว ซี เอ ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่สิบแปดกว่ากินอาหารเสริมมาทั้งสิบกว่าปี
อ๋อหมายถึง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคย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 กินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่งญี่ปุ่นมั่งเอยุโรปมั่งอะไรมั่งผม search หมดไม่ได้ผลเลยผมก็ไปเจอน้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่ไม่เจ็บนะหวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆศูนย์วิจัยมังคุดแก รู้สึกว่าผลเร็วกว่าเยอะครับ ผมก็ให้ลูกสาวผมโทรมาถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพอยากรู้อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างร่างกายเยอะไหมแกก็ ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเองนี่แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่ง ยิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณที่หกเม็ดครับ
วันละหกเม็ด
ใช่เช้าใช่เที่ยวเช้าเที่ยงเย็นน้ำประมาณวันละสองขวดผมก็อยากรู้ว่าร่างร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไปแพทสแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายหายหายได้
สามเวลา วันละ
ซี เอ ก็ลงละเหลือ สามจุดแปด ครับ ผมผมก็งงเหมือนกันแพทสแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่งสองเดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับรู้สึกว่าเออเรื่องมังมังคุดนี่นะ แกมีช่วย ที่ร่างร่างกายมันเสริมสร้างขึ้นมาให้เราสุขภาพดีขึ้นมาตั้งเยอะนะ ตั้งแต่ตาถึง ถึงทุกทุกผมคิดอาจจะมัน ช่วยได้ตั้งหลายอย่างคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจอาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแก ไม่แกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ
ประมาณ ปลายปลายปีเดือนธันวาของสองห้าศูนย์แปด ผมไม่ได้ป่วยอะไรอยู่เฉยๆไปตรวจร่างกายนะฮะ ตรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันนึงครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น สี่ห้าสิบ ปีเลยวันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดู ไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็ไปตรวจทุกอย่าง ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่ามันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว เอ เอฟ พี อะไรเป็นนะตรวจค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทำอุลตราซาวด์ก็เป็น ก็เลยไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือนสองเดือนกว่าจะรู้หมดทั่วเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ สองจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ สาม หรือไงประมาณนั้นนะก้อนนี้ หมอบอกคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณ มีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อน ผมบอก หมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถามว่าผมโชคดีได้ไงล่ะบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็ว เดือนเดือนสองเดือนมันไปเลยถ้า ถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่าสองเดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้ โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอ ผมก็ได้ไปผ่า พอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆสามเดือน เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไปตรวจมาครั้งที่สามครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่สี่แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหายเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่จะกินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะนะนะก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่หกสิบเจ็ดครึ่ง ผมกินของของของพี่เชษมาประมาณเขาก็จะว่า เจ็ดถึงแปด เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะฮะก็ก็ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะ ฝากไว้กับพี่เชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพี่เชษคนเดียวนะครับขอบคุณครับ
คือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้ นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณ สองในสองในสามเหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะ ทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขา มันอ่ามันกระจายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก้อนเล็กๆนี่ มันอาจจะคือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะฮะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไร
Exercise 啊，嗱，得個肉嚟就哎，你睇佢幾好啊！
唔爭多少，爭多少。
嗰個嗰個睇，你幾好好啊！
俾多啲笑容嚟。好走啦，開心啊咁啊！
沒有拿
呢條呢條呢條珠寶
我以為青年的，我不是，
嚇，呢條
剛剛來不及，拜拜。
是查某嘛？
我攞個電手俾你
醫生要藥好好醫啊。
醫療醫生講，你騎摩都做唔到咗。
因為以前以前是是平嘅，
係啦，最多你辛苦
人哋辛苦啊。
騎摩做唔到啊，好多咗咯。
係幾百咧？
啊，個馬大都係咁樣講，書包都係咁樣。
อาการที่ออกคือน้ำมูกไหล
ใช่ครับ คันจมูกตลอด ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่นนิดๆเหมือนกันครับ
อืม
จะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก ด้วยซ้ำเคราะห์มากกว่านั้นก็คือเป็นหอบหืดด้วยครับ มันหอบหืดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเป็นช่วงที่แบบชีวิตมันเลวร้ายมันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้
เออ
หายใจแบบให้ลึกที่สุดนะครับ ประมาณเพียงแค่
อืม
ห้า วินาทีครับ มันก็จะหมด
เออ
นะครับเวลาที่มันขึ้นก็คือขึ้นทั้งคืนจนถึงแบบเช้า แล้ววันต่อมาก็จะทรุดเลยฮะ
ครับ
เป็นไข้หนักไปเลย
อืม อืม
นอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
อืม โอ้โห
นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรก สี่เม็ด อ่ามันไม่ใช่ยาทำทำไมมันหายเร็วขนาดนั้น ก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เชื่อ ก็เลยทานประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ ทุกครั้งก่อนนอนวันละสี่เม็ด ผมอยากจะลองว่าฤทธิ์ที่มันทำกับผมเนี่ยมันช่วยได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอเพราะว่าไอแอนโทเฟสหรือไม่ก็ไอยาโคเฟใช่ไหมฮะที่แบบผมทานมันหยุดทันที
มันหายทันทีเออ
ใช่ไหมฮะแต่ไอตัวบิมเนี่ยมันทำไมถึงถึงหยุดได้ทันทีแล้วผมทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย
ทำไมมันถึงหยุดทันทีได้เหมือนกัน
ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะ
อืม
วันแรกที่ผมเข้ามามาที่เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมมานั่งที่นี่ได้ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ อาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดกลายเป็นว่าตอนนี้ผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้ครับ
แต่วันนี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทานยาไม่ต้องใช้ยาหมอ
ก็ ไม่ได้ใช้ยาเลยครับ
มีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม อืม
นะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
อ้างล่างละ
ข้างละ ผมผมก็ตัดสินใจเอาแล้ว
ครับ
ตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้ว
ครับ
วันที่สิบหกนะฮะจำไว้นะฮะสิบหก
สิบหก
ผมนั่งตรงนั้นน่ะ
อืม
ผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะสี่สี่สี่ไม่ใช่หวยนะ
สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะสี่สี่สี่สามมื้อ
สามมื้ออืม
ผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
ไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลส
ครับ
เหมือนคนพิการน่ะ
อืม
ต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะ
ครับ
ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว ใส่ปั๊บผมออกมาเรียบร้อย มันมันลำบากมากอะ
ครับ
แล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ไขว่ห้างดิคุณยกขาไขว่ห้างดิ
ครับและ อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายไหม ผมสบาย
โอ้
แล้วก่อนนี้ท่านด็อกเตอร์ครับ ต้องยก อย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้
ครับครับ
อย่างนี้ผมสบายครับดรผมขอบคุณดรนะ
ปวดท้องแล้วถ่ายไม่ออก แล้วมันถ่ายไม่ออกก็ปวดท้องทานอะไรก็ไม่ได้ พอทานเข้าไปแล้วมันก็อาเจียนออกมา มันจะได้ประมาณทานได้แต่น้ำแล้วก็น้ำซุปอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
หาหมอหมอก็ให้ยาระบายมาตลอดเลย
อืม
เสร็จแล้วพอตอนหลังก็ส่งตรวจ
ครับ
โดย สวนแป้งอะค่ะใช่ค่ะ ก็เจอก้อนเนื้อที่ไปปิดลำไส้เอาไว้ แล้วก็ ส่งหมอสันนะคะ
อยู่ในลำไส้ใหญ่เลย
ใช่
ขนาดอาจารย์บอกไหมครับ
คือพูดง่ายๆคือกล้องที่เล็กที่สุดแล้วสอดเข้าไม่ได้อ่าประมาณปลายเดือนกันยา เดี๋ยวสิงหาค่ะ สิงหาสิงหา
สิงหานะฮะอ่า
ประมาณปลายเดือนสิงหาค่ะผ่าแล้วก็
สิงหาผ่าไปแล้ว ผลตรวจ
ผลตรวจนี่ประมาณ นานเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ เพราะว่าต้องรอผลชิ้นเนื้อ
อืม
ค่ะ พอรอผลชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ย อืม ก็อาจารย์ก็บอกว่าเป็นมะเร็ง แต่ไม่ได้บอกว่าระยะที่เท่าไหร่ ผลสุดท้ายก็คือต้องให้อาจารย์ทางเคมีบำบัดมาบอกว่าเป็นระยะที่สามลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว
โอ
ตอนนั้นใจ้เสียมาก
แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ต้องเคมีบำบัด
ก็คือคีโม
ใช่
นะครับมีคอร์สยังไงบ้างครับ
ใช่ ก็ ของตัวเองนี่โดนแบบหกชุด หกชุด
หก ชุด
เดือนละชุด ชุดละชุดละห้าเข็ม
เดือน ชุดละห้าเข็ม
ใช่ วันละเข็มห้าวัน พอพอบอกว่าให้คีโมเนี่ยใจเสียเข้าไปอีก เพราะว่าผลข้างเคียงมันเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
คุณหมอบอกไหมครับตอนนั้นว่าจะมีผลอะไรบ้าง
ค่ะ มี คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว
อืม
แล้วก็ท้องเสีย ไม่เสียก็ผูกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวจะโดนกดให้ต่ำลง ติดโรคง่าย คือข้อข้อกำหนดข้อบังคับเยอะมากเลย ที่ว่าจะต้องดูแลตัวเองที่สุด ไม่อย่างนั้นจะติดเชื้อง่ายไปที่ไหนก็ไม่ได้ต้องปิดแมสตลอด เพราะภูมิตัวเองต่ำ
ครับ
ตอนให้คีโมครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีม พอทานเสร็จแล้วเนี่ย ครั้งแรก ที่ให้คีโมเนี่ยมันจะเพลีย พอเพลียเสร็จพอทานบีมเข้าไปเนี่ย มันก็ปกติเลยค่ะ ไม่ไม่เพลียไม่อะไรเลยเหมือนคนปกติ
อืม
เพื่อนเพื่อนที่ทำงานก็ยังพูดเลยว่า พี่ไม่เห็นเหมือนคนเป็นมะเร็งเลย เพราะคนอื่นเขาเขาเป็นเนี่ยเขาจะดำ
ครับ
เขาจะดำแล้วเขาจะแบบ
เอ่อ ผิวคล้ำอ่าอ่าฮะ
อะไรเยอะแยะไปหมดใช่ใช่ แต่ของพี่เนี่ยดูดูดีมากเลย
อืม
แล้วก็อันเนี้ยโดนให้รังสีด้วย
ครับ
ฉายแสงด้วย ช่วงฉายแสงเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเหมือนคล้ายๆกับคีโมเลย แต่ตัวเองไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง
อืม
ไม่เป็นอะไรเลย
อันนี้คือหลังจากที่ได้บิมเข้าไปแล้ว
ปกติ ใช่ค่ะ ผลตรวจเลือดเนี่ยดีทุกอย่างเลยค่ะ สูงหมดเลยทุกอย่างเลยทั้งเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
แล้วก็การติดเชื้อเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ใช่ ผลออกมาดีทุกอย่างเลย
คุณนงนุชปัจจุบันนี้ร่างกายโดยรวมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีมาก ดีมากและแข็งแรง คือคือการให้คีโมเนี่ยมันเพลียจริง แต่พอเพลียเสร็จพอเราทานบีมตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
เช้ามาเราก็สดใสเหมือนเดิมชื่น
เหมือนปกติ
สดชื่นเหมือนเดิมเหมือนปกติ
คิดไปเองเปล่าฮะ
ไม่ไม่ไม่เลยค่ะ อันนี้ยืนยันได้ <laughs> ยืนยันด้วยตัวเองเพราะตัวเองตัวเองเป็นตัวเองทราบ
ครับ